ชี้บ่
โดย
ใช้ตั้งแน่นอน โอ้ย <laughs> วางมันนี่ก่อนก็ได้เนาะเฮาดอกเป็นนาเข้า
เจ้า
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมา
เอาขอมขอบใจแล้ว
ให้เฮาซื้อไว้ติดรถเนาะ พ่อผู้ที่ว่า
ไหนก็
ตกทุกข์ได้ยากอีหลีล่ะอ่าเอาให้เนาะ
เอาลูกหลานที่ไปสวยก็ไปสมฟาดพ่อเฒ่าก็ไปอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่น
โดยอันน่ะ เดี๋ยวเฮาสิบอกเด้อเป็นอ่า เจ้าของเงินนี่เป็นพ่อบุญยง
เอา
เนาะพร้อมด้วยครอบครัวให้ประตูขอมกขอบใจเพิ่นเด้อ
ประตูขอบขอบใจได้บ่จะนุ่งให้พ่อเฒ่าก็ทุกข์ยากมามองเลี้ยงหลานนี่แล้วอยู่ดีมีแรงให้มันให้ยืนให้เฒ่าแก
ขอบคุณให้ทางพ่อให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยให้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครก็ต้นป้าลูกสาวมีลูกสาวตาบอดหลานก็สามคนบ่มีเฮาเลี้ยงเดียวเฮานี่เฒ่าแล้วเลี้ยงบ่ไหวลูกหลานก็
ป้าผัก กระจาดเขียวๆเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าซื้อ นี่แหละ
บ่ลูกหลาน
สังกะสีกับผักกระจาดมาให้ ทางอ้ายแซลมอนพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิปลุกอยู่หม้องใด
หลานก็สามคนตาเพิ่นก็ตูนไปได้ห้าหกเดือนแล้วเป็นปีแล้วบ่มีข้าวหลาน
คือเห็นแบกไม้ไปทางพุ่นพี่น้องเอ้ย ขึ้นเทิงพุ่นบ่บาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าแนวใด เนาะ เอาก่อนอื่น กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะมันบรรยากาศมื้อนี้คือ ครึมๆแน่พี่น้องเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกพี่น้องเนาะ เนาะถือว่า อากาศดีมื้อนี้ เนาะ เอาเนาะก็ซื้อ สังกะสีมาให้เพิ่น สิบแผ่นพี่น้องเอ้ยผักกระจาดนี่หาเนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วเราก็ปลูกน้อยๆนึงถ้าซื้อมาหลายมันก็สิเดือเนาะ อ่าพอดีผักกระจาดนี่ อ่าเพราะว่าเห็นเรา อันนี้เมื่อวานนี่ก็น้อยๆนึงเนาะ ใช้ไปเบิ่งนู้นเราสิปลุกอยู่พุ่นบ่หรือว่าในใดนี่ คือ คือสิอันน่ะปลุกไก่แท้เนาะ สิย้ายไปพุ่นบ่ โอ้ยพุ่นบ่บัดนี้น่ะ อืม มาอยู่มุมนี้
โดยอยู่ตรงนี้
อืม เฮ้ยคือปลุกแบบไรนี่น่ะ
ขึ้นนั่นแหละ
ฮะ ปลุกขึ้น เออ เอาเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันแน่
สบายดี
โดยโดย
สบายดี
อืมให้สิย่อแบบไรนี่น่ะ
ยอขึ้นไปนี้
ฮะ
ยอขึ้นนี่ก็บน
ย่อขึ้นให้ตั้งแบบไร เบิ่งดู ชี้บ่
โดย
ให้ตั้งมองไหนบัด
ขึ้นเนี่ยขึ้นขึ้นเทิง
อ่า นี่
โดย
อ่า
เอาไม้ค้ำ
อ่า
ข้างหลัง
นี่เฮ็ดได้ได้บัดนี้
ค้ำก่อน
อืม เอานี่ตอกค้ำไว้ ตอกนี่เนาะ อ่า บ่ได้ฝังบ่
บ่
ตั้งแบบนี้เลย
ตั้งเลย
เออเอา ตอกใช้นี่ ค้ำกัน ยากเนาะบ่ได้ขุด <laughs>
ปล่อยเลยปล่อยเลย
อ่า นี่ ตอกใช้นี่ เฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะกระตุกอยู่ สบายสบายเลยแหละ ไม่ได้ใหญ่เลยพอดีน้อยหนึ่งเนาะ พอดีนอน
มีเรื่องหลัง
อ่า ให้
เอาอีกเอาอีกหนึ่งใช่ข้างนั้น
ให้เราตอกก่อน เอาค้ำไปก่อน อ่า โอ้ก่อนกะ ใส่จะควง
เก็บเอาดิ
เก็บเอาอีก
เก็บเอาเลยอยู่ในนั้นบ่มมาดิ
อืมอยู่ในบ่ม
โดยบ่ในนั้นดิ
ระเบิดบ่นี่นะ
ระเบิดใหญ่หั่นดิ
โอ้หัวระเบิด เบิ่งค่ะ
โดย
โอ้สลักระเบิดใหญ่ได้เนาะ เออ
บนก็ห้ามหั่นดิฮูมันมัน
สลักระเบิดใหญ่พี่น้องมาเฮ็ดข้อตีเนาะ
เวลาปล่อยลงมาเลย
อ่า ใส่จะผูอันสิมาย่อซอยน่ะ
จักเอา
อ่า
เอาไปยอเลย
เอา
เอาไปเงินก็แล้วเลยน้อยเลย
อืม
บางนั้นดิ
เอา เออ ตั้งนอนคอยอยู่ที่ยังคักแล้วบัดนี้ เนาะ
โดย
อืม ได้บ่ เอา อันนี้ก็มาแล้วจังหาไม้ อันว่าใส่อยู่นี่เนาะแม่นบ่วะ
โดย
อืมค้ำกลางเด้ เป็นสิใส่อีกอันหนึง เอา ให้ตอกตัวไหน ตอกก็แล้ว บ่ล่มหรอก อืม ย่อให้เป็นรูปเป็นร่างก่อน อ่า เฮ้ยคนตีกะ นี่ตัวนี้ก็ได้
ได้
แต่ละอันก็ได้
ถูกไปดิ
อืม น้องสาวเจ้าไปใช้น้องสาวเจ้า
ไปอันนั้น
สาวมอนนะ
ขึ้น ขึ้นมัน
ขึ้นมัน
โดย
อ๋อ
ขึ้นมันอยู่บ้านอะไร
บ่ ไปรับจ้างกวนมันขึ้นมัน
โดยแล้วก็ รถนี่
ว่าง่ายขนมันขึ้นรถ
วายวานนี้เขาคนแล้วนะ
อืม
นี่ขึ้นใช้รถ
เฮ้ยคือขดแตะตอกอะ ฮะ อืม
แล้วก็สิคนตีมันบ่งาม
อืมเอาได้ไหม อืมเดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกเบิ่งแล้ว
แกไทย โอ้ย
อ่า ได้บ่
ไร
อืม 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 ให้มันอยู่ก่อนแล้วเจ้าก็ตอกกันว่า ใส่นี่เนาะ
โดย
อืม แล้วอยู่ติมื้อนี้
และแล้วเนาะ
แล้วบ่ อืมบ่แล้วกัน ค่อยเฮ็ดไปแล้วเฮา
ไปแล้ว
อ่าซื้อผ้ากระจาดกับสังกะสีมาให้ล่ะ
โอ้ยขอบใจแหละบุญแหละนี่
อืม
บุญได้นอนเพื่อนเองแหละ
อืม อืม
เนี่ยผู้อาไม่ได้ช่วยนี่ตายเลยปีนี้จะทำตายแล้ว
อ่า
คุณตก หามหัวตลอด
อืม
เครื่องก็เปียก
อืม
เครื่องก็เปียก
ลุก
ยังยังมันเป็นก่อนแต่
ตาด
<laughs> เฮ้ยได้เลยบ่เอาตัวนี้ขึ้นอีกบ่
โดย
เอาขึ้น
เอาตัวไหนมันเด่นก่อน
ฮะ
เอาเอาอีกลักหนึ่งข้างนะ
เอาอีกลังหนึ่งบ่ อ่า ตามจริงต้องยึดทั้งนี้ตัวนี้เนาะ อืม
บอกบอกแล้วไทยไทยข้างนี้
มาใส่ข้างนี้ เบิ่ง
เออ
เอ้ยบ่เอาไปอีก ฮะมันจ่อพอได้เนาะ
ลงต่ำกันเลยได้เออ
เออมา เอาได้แล้วนี่กะ อืม
สอดนะ
ทอด
เอาอีกไหมคำ
อืม
คำนี้
<laughs>
เอาจับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นแล้วสิลูก
ฮะจะขึ้นบ่จ้ะ
อ้าวยังจะขึ้น
ขึ้นอยู่บ่
มาตำราเดียวกันนะแต่ว่าอันต้องตอกเรียกปูนี่
ฮะ
มาตำราเดียวกันนะตอกเรียกปูนี่
โอ้เบิ่งกว่านี่ อืม
โอ้ย
อืม
ทุกข์ยากเลยหลานเอ้ย
ยากบ่
ไปดีตู้
เจ้าเจ้าเจ้าเอากับทุกข์ยากคือกันเฒ่าแล้วเลี้ยงลูกน้อยสามคน
อืม
ลูกเคยตนป้าพอให้ เขากินหลานกินกับบ่มี
อืม โดย
ทุกข์อยู่กับบ่มี
<sighs>
เฒ่าแล้วผู้เชื่อก็ถามมาเบานี่เขาตัวนี้ไปหมดเคยเลย
เจ้ามาใช้บ้านได้เจ้าน่ะ
บ้านไหน
บ้านไหน
ไปหาซื้อข้าวโลสองโลมาให้น้อย
อืม
ยังมีข้าวหลานกินอยู่เฒ่าแล้วอายุเจ็ดสิบแล้วค่อยนี่
ใช้เฮือนมีข้างในมีบ้านอีกบ่
บ่มีบ้านอยู่ในเพิ่นตั้งเขาตั้งสวนยางภูเขาลูกใน
อืมอยู่กับไผก็
ไปอยู่กับลิงน้อยกับหลานนั่นแล้ว
เมียเมียไปใช้
แล้วเขาเขาต้นนี้
ตัวนี้
ลูกเคยต้นนี้
บ่
เขายังหลานกับ กับพระตาบอดนั่น มาฆ่าข่อยเขา
หลานจักคนน่ะ
สามคน
ใหญ่บ่ล่ะ
บ่ใหญ่แล้วสิบเอ็ดสิบสองปีเจ็ดปี
ผู้หญิงบ่
ยิงสองผู้ชายหนึ่ง
อืม
ก็ตามหลานนี่ถ้าเขาอยู่น้ำกันออกมาน้ำกันจะหาเลี้ยงตาบอดมาตั้งแต่ปีมาจุดท้ายเอาผัวลูกต้นนี้ไปเลยปีแล้ว
อืม
ป้าพอเฒ่าเลี้ยงโอ้พอแห้ง
ผัวบ่ตาบอดน่ะ
หลานพยิงกันลูกพยิงกันแล้วตาบอด
ลูกเจ้าบ่
บอก
ให้เราตอบก่อน อืม
เอาไปเลี้ยงโอ้ยหลานนั่นเขาต้นไปหาหกเจ็ดเดือนน่ะ
อืม
ป้าเลี้ยงคือเขาโอ้พอแห้ง
เหยียบเข
เฮ้ยมีคือมีกินแข่อยู่นี่ เหยียบแล้วจักนี่
พวกเหยียบนะกับเหยียบมันขึ้น
นี่แม่นจักนี่ อืม คือมีกิน กินแข่บ่อยู่นี่
โอ้ยเขาบึ้งบึ้งบึ้ง
อืม
เนี่ยเช้าวุ่น
เอาอ่ะ
ไปก็ย่อกันก็เถิดกัน
เอาเอาความให้ความรักใส่ความรัก
เอาขอบรักก่อน เออ
อืม
เดี๋ยวจังเม็ดนี่
อืม
เรา
อย่ามัน
ยังมันเอา
อย่าไปลักวีเลย
อืม
ยังมันใกล้รักบ่ เออ
อืม เอา โอ้ยพอดีนี่พอดีนอน
ตกใจเลยว่า
อะไรเนี่ยฉันนี่เนี่ยเอาไงแล้ว
อ่า
ทางสีจังเม็ดเม็ดสองเม็ดบ่
สองเมตรห้า
ผมสี่
สองเมตรสี่
แปดฟุต
แปดฟุต
เอาเอา
เด้ไปเอาครับ
เอาไม้มาโต๊ะ
จับปืนดีอะ
จ้ะ
อ่าจับจับ อืม ให้เราขึ้นรูปขึ้นทางกันเดี๋ยวจะไปเอานั่นลงน่ะ อืม
นี่น้อยก็อยู่ที่อยู่กันหมดกิน
บ่
นี่น้อย
อืม ตอนนี้เจ้าเลี้ยงหลานสามคน
เจ้า
อ๋อ อืม
เอาไปตูนไปก็ใครแน่เขาตูนไปใช่ไหม ไปที่บนที่สองปีกายนี่
อืม
อันนี้มันกับปีปลายแล้ว
เลย
พอแห้งแล้วเขาเฒ่าเลี้ยงหลานเลี้ยงอยู่พอแห้ง
เฒ่าเลี้ยงหลานผู้เดียว
เจ้า
อื
มันเฒ่าแก่แล้ว
ม เลย
อยู่บ่ไหวแล้วหาตัวละเงินไหลตัวละโลสองโลเขาซื้อหาหลานกิน บางเทื่อบ่มีก็อยู่
เออ ให้ไปในเฮือนเจ้าในบ่
เขาไปเลิกบ่ ไกลบ่
ไปสองลักไป
รถรถไปได้บ่
ไปไล่นั่นเลย
อืม อืมอืมอืม
เอาเอาพอดีบ่เอาเอาเสานี่บ่
มันเป็นสิกลุยมาพี่เจ้าคือเงี้ยงเก่งมาพี่
อืม
เอามาตรงนี้ มันก็เทียงกัน
วันยับเข้ามาอีกได้มันไกลโพด
เออยับยับยับก่อนยับยับลุกลุกเออ
เอออันนี้ก็ยับอีก
ยับเขาเลยเจ้าตรงยับ
ยับไปอีก
เออ
เออมองตีนเลยเลยนะขออภัยเนาะ เออมันนั่นแหละมองนั่นแหละ
อืม
จะยืนอยู่มองใดเนาะอันโชเฟอร์ก็ได้
จับเด้อ
โชเฟอร์ก็ญาติไม่ตัวนั้นตกมาใส่หัว
มาค้ำทางนี้บัดนี้
ทำตรงนี้ ใช้ขาเขาก่อนบ่
อืม
ตอนนั้นก็ยัดเข้ามาอีกตรงตีนประตูนะ
ได้ละเดี๋ยวจัง
เดี๋ยวเพิ่นค่อยยับย้ายใส่สวยอีกเนาะ
อืม อ่า
มัน
เอาครึ่งไว้พอมันนั่นก่อน
มันพอดีตัวนี้บ่ พอดีก็ยับเอาได้มันพอดี มันพอดีไหมนี่บ่
อืม
เจ้าพอดีไหมบ่
<laughs>
แต่ยับมาพุ่นตัวหน่อยบ่ยับมาพุ่นตัวหน่อยบ่
บรรยากาศดีมื้อนี้
อ๋อ
<coughs>
อ๋อบ่
ได้บ่ได้บ่ <laughs> ยกกระตุก
มันจะชุบไหมนี่บ่
บ่ไม่ได้
ก็ยับไปพุ่นเอานึงคันมันต้องยับ
เอ
ตัวนี้มันจะ
พุ่น
า
รุดตรงใหม่กว่าคนฟ้าก็ขึ้น
ทีนี้มันเขาเยอะนั่น
อ่านี่เอาเอาไปยับ
บ่รู้ดอก เอามาใหม่ทางน่ะ สิมาตอกนี่ไหม
อ้าวตกไปก่อนนะ
ต่อสักก้อนต่อสักก้อนเออ
เอา
เดี๋ยวเอาเลย
ต่อมันก่อน ต่อมันอยู่ตรงนี้ก่อน
ตะปูมาดู เอาตะปูไว้แน่
ต่อเลยให้จับ
อืม
เอาไปเผื่อมันเงาะ
บ่เงาะนะ จับเด้อ สิตอกให้
จับขึ้นนับจับไม้ขึ้นสบายจับไม้ก็ต่อ
เออ เบิ่ง เฮ็ดให้เราก่อน พอเราได้นอน เอา
มาต่อตรงนี้ทำไมมา
ใช้ มา ข้างนี้บ่ตัวข้างนี้บ่
เอา
ฮึ
ทำงานสิก่อนต่อสิก่อนเออ
ได้กินแข่นะอยู่นี่
พุ่น
ฮึ
น้อยๆหัน
ตัวไปนั่งไปจ้อนเอาไป
ขี่นั่นเลย คุมบมัน
ไปนั่งตัวไปจ้อนเอาไปเสียเอา
เนาะ
นั่นแหละเขานั่นอยู่นั่นนะ
ทมเอาดินทม
บ่
เอาดินทม
ลูก
โอ้ย
ลูกมอนนั่นแหละขี่หัน
เอาดินทมที่
เออ <laughs> มา
ใจขาดได้นี่
อืม บ่ไหวแล้วสิสิไปก่อนนะบัดนี้มันบ่ได้กินแขนมาแห้งแล้วนี่
เอาดินถมเอาเสียมจกมาถมไหมโจกก็ถมใช่แล้ว
โอ้ย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เกือบถึงหัวประตู
เอาตัวนี้
โอ้ย โอ้ย
ไปทางนั้นไปยังกิน
เออกับกับ เอา
เอาคนลาวอยู่แบบมีเราเถอะ
คนมาต่อใช้ชื่อนะนะ
เกือบแล้วพี่น้องไง
คนมาต่อใช้เนาะ
อ่า
เอาไปตั้งนี้ไปตั้งนอก
อืม
นี่
ไป
เดี๋ยวกลับมาได้
ต้องพอต้องมาทางนี้
ไปตั้งปืนที่
ทางนี้ มาหาตอกนี่นั่น อืม
เอาลงตามมานี่เอาช้อนกล่อง ช้อนลงกล่อง
ลง
นี่
เอานี่ก็ได้
นี่ได้อยู่หรอก
ได้
มันเป็นตีนสังจากมันจังอยู่
มันยืนนี่ได้
มันไม่เป็นจากมันไม่อยู่เลย
อืม อืม
เขาในหานเบียดก็บ่มีขายเลย
อืม
พักกินเต้นมันเบียดในหานเขาก็บ่มีขายหรอก
มีขายป่ะ
บ่
หาหา
เขาว่าฟักกิน
หาชุดนั้นเนี่ยกินเป็นต้นชื่อกับกล้วยชื่อ
มันว่าเบี้ยวกินเต้นเปิ้นมันถึงจะสั่งเข่ามา แล้วบ่มีเข่าอีกอ้าว
เอา แล้ว
ตอนนี้เราตอนนี้บางนี้
โอ้โหได้เลย
อืมอย่างติด อ่าเอาเป็นรูปเป็นห้างนะ ป้ามึงดูฮะ บ่ล้มหรอก
ได้แหละบลมดอกฮะ
อืมป้าจะไปเอาผักจากกับอันสังสีมาบัดนี้ เนาะ
บุญแหละนี่
โดย
นี่
อ่าเฮาเหมือนยังยังยังมายันยันเหยียบแขเพิ่น
ไปใจไปจะขาด
อ่า แขหลายขนาดเดียวนี้
เย็ดไว
อ่าขึ้นรูปขึ้นห้างนะฮะ
ใจหางาน หางาน พอได้
งานเจอขึ้น
อ่า
ไม่
<laughs>
เย็ดทำนี่ก็
เออเนี่ยๆพอดีอยู่ เนาะ
ใจแล้ว ดีใจพูดลึกแล้ว
อืม นี่พออยู่เนาะไม้เจ้า พอแล้วนี่
ให้เขาตัดเลย
เออเอา
ตัดทั้งอันนั้นเถอะเขาอันนั้นตัดอันนั้นไม้ไผ่อันเถอะ
อึ๊บ เอาเอาอันนี้ลงก่อน
อายให้เงินแค่นี้เขาก็ ตัดผ้านั่นแหละอย่าปูหันดิ
เลย ปะปานี่ก่อนก็ได้ อ่า เดี๋ยว อันนี้ตะปูตอกสังกะสีเด้อ
โดย
ปูตอกสังกะสี
เพื่อบ่อยใจ
เผือกซื้อเมื่อฝากเมีย เอา มา
เอาสองแผ่นก่อน
สองแผ่นได้ป่ะ
บ่ได้เลย นักไปไปเดียว
อึ๊บ อึ๊บ ฮึบ ได้ประตู มันเกาะ อืม โยก
ดึงก่อนดึงดึง
ดึงขึ้น
ดึงขึ้น เออ
วางมันอีกก่อนก็ได้เนาะ
เออบ้างมันจับสังสีนี่นะ ไปไปไป
อ่ะ เอาลงไว้ก่อน ประตูว่าอยู่ซอยนั่นมั้นี่ ตู้อยู่ซอยป่ะ
บ่จะตู้ไปหาเขาอยู่ห้านตรงนั้นนี่
ไปหาข้าวอยู่
นี่แสนนึงอะไรสามโลก็ยา
อืม
โอ้ยแก่ล้างก้อนกินก้อน นะฮะเวียดที่นี่เขาบอกว่ามีเขาเขาไม่ได้สั่ง
บ่
เขาสั่ง
โอ้ยเนาะ ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานบ่เดี๋ยวนี้
เจ้า ลูกหลานเลี้ยงดูนี่นะ สาวหลานชายเดี๋ยวนี้ โอ้ยหลานยอดเลย
หน่อย
บางเทื่อก็นั่ง ให้ชวนไปเฮ็ดบ่ไหวเดียว
เดี๋ยวหาบ่มีบ่ได้
ห้าแผ่นพอดีพออยู่ดอกนิดหน่อยหนึงสังกะสีก็สิบแผ่น
อ่าโดย
เนาะเอามาพี่ไอ้เนาะ อ่า ได้ขึ้นรูปขึ้นล่างนะมีแต่ เฮ็ดให้มันแล้วนะ
โดย
เนาะพอได้อยู่เจ้านะ
เอาอันนั้นมาใส่กันก็ได้
อ่า
พี่น้องเพิ่นบ่เห็น
เนาะ สังกะสี เพราะวันบ่ได้ใหญ่ปานใดก็ซื้อมาสิบแผ่นพอดีพี่น้อง โดยโดยตู้ อ่า
น้องที่เขาบ่มีปัญญาซื้อแล้วอย่างนี้
อ่าอ่า
สิซื้อข้าวกิโลก็บ่บ่มีปัญญาเลย
เบิ่ง
หางานคู่มือนี่
เดี๋ยวแป๊บหนึงเนาะ
เห็นงานสองงานเดี๋ยวนี้มันตักมันที่เช้างานมันก็บ่ได้ไปเฮ็ด
เอา
โอ้ย
เอาสาประตูเนาะ อันนี้ <coughs> ประตูให้ประตูเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่า
เนี่ยดูหลานสวยดูสวยหลานเลี้ยงหลานธรรมเฒ่า
โดย
มีแห้งมันอย่างนี้เนี่ยเฒ่าแก่แล้ว
อืม
รวยหลาน
โดยโดย
เขาก็จังเนี่ยว่าเลยอยู่สำนี้เลี้ยงหลานกับผัวตัวลูกเคยตนไปได้เหมือนสิบสองปีกายนี่ ไม่ข้าวผู้เดียวเลี้ยงคนเสียหาคนผู้เดียวจะอีกใบบอก
อืม
นี่ก็ตาบอด เพราะสุดท้ายเขา
ห้าโลนี่พอกินอยู่บ่มื้อนี้
เจ้าเจ้า
จักคน
ห้าคนนี่นะหลานสาม
ได้กินจักมื้อจ้ะนี่
วางสี่มือนี่นะสามสี่มือห้ามือนี่นะมือละโล
กินมื้อละโลบ่
เจ้า เขาก็โอ้ทำมาไงหลานเลย
อืมเบิ่งเบิ่งจนหาเราอีกถุงหนึงก่อน อึ๊บ
ยังไงเขามีเขาเขา
เออ เอา
ไทยเขามีเขาเล่า
โดยเอาฉันให้เป็นสิบโลเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าอยู่ไม่ให้หลานเขามุกเข้าใจอะไร
อ่า โดยโดย ก็บ่แม่นอันน่ะ ข้าวเฮาดอกเป็นอันน่ะข้าว
เจ้า
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมา
เอาเขามุกเข้าใจแล้วเนาะ
ให้เฮาซื้อไว้ติดรถเนาะ พ่อผู้ที่ว่า
ไหนก็
ตกทุกข์ได้ยากอีหลีล่ะอ่าเอาให้เนาะ
มาดูหลานเพิ่นสวยก็ไปสมฟาดพระเฒ่าก็ไปอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่น
โดยอันน่ะ เดี๋ยวเฮาสิบอกเด้อเป็นอ่า เจ้าของเงินนี่เป็นพ่อบุญยง
เอา
เนาะพร้อมด้วยครอบครัวให้ประตูขอมกขอบใจเพิ่นเด้อ
ประตูเขามุกเข้าใจได้บ่จะยุ่งให้พระเฒ่าก็ทุกข์ยากป้ามองเลี้ยงหลานนี่แล้วให้อยู่ดีแม่ให้มันให้ยืนให้เฒ่าแก่ให้ เจ้าเป็นนายให้จะเดินนี่แหละ
โดยสาธุเนาะ
เฒ่าแก่มันยืนนี่แล้วอยู่ดีแม่
โดยโดย
อยู่ดีแม่เขามุกเข้าใจดูหลานนะช่วยเหลือพระเฒ่า
โดยโดย
เขาก็บ่จังได้เว้าเลย
อื
ฉันไปเชื่อก็ถามดูหลานนี่ที่กี้เขาก็อยู่น้ำกันอยู่ห้วยลาน้ำกันแล้วเขาก็ย้ายไปไหน
ม อืมอืมอืม โดย
ย้ายเขาในสุดท้ายแล้ว ได้ลูกได้ผัวมันโตนไปก็เชื่อเขานะโตนไปเดือนที่สองนี่ถามหลานนี่มันเป็นเขาบอก
อืมบ่
มันโตนนี่ดีนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเอาซั่นเนาะมีแต่อันเจ้าไปไว้เนาะ
นั่น เจ้าเจ้า อยู่ดีแม่เขามาเข้าใจดูหลาน
อ่ามาโดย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 มาทางนี้ต่อ
เจ้าเจ้า
บัดนี้เนาะ อ่ามีแต่เจ้าก็เฮ็ดเด้อเด้อ
โดยโดย
อ่าเอาลงมาครบเด้อเนาะอันเฮ็ดตะปูก็เอาลงแล้วกินเนาะ
โดยโดย
เราให้ไปไป
อ่า โดยโดยก็มีนี่แหละคือเก่าเนาะก็เป็นอันน่ะ
โดย
เงินทางพ่อบุญยงเนาะซื้อสังกะสีปากกระจาดมาให้เจ้าเด้อ
โดย โดย
อ่ามีแต่ให้เจ้าฝากขอบบุขอบใจขอบบุญขอบคุณทางพ่อเพิ่นเด้อ
โดย
เอาเนาะเว้าเลย
ฝากขอบคุณให้ทางพ่อให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยให้ ได้เงินคำ ตัวนี้ต่อไปให้ ให้เป็นเจ้าเป็นนาย
โดย
ความเจ็บอย่าได้ของใครอย่าให้มี คนผู้ช่วยเฮานี่เฮาคนทุกข์คนยาก
โดย โดยโดยอ่ะสาธุเนาะ
แค่นั้นแหละ
อ่ะโอเคมีแต่เจ้าไปเฮ็ดเอาเลยซั่นเด้อ อ่าเฮาสิเดินทางต่อล่ะเนาะ
เออ
อ่าเพราะว่ามันขึ้นได้เด้ย่อขึ้นได้แหละมันก็บ่มีหยังดอกบัดนี้เนาะ
เออ
อ่าตอกปังปังปังใช่ไหมอ่า
ตู้ชื่อหยังเนาะ
ประตูชื่อหยังประตู
เฒ่าคาน
ฮะ
เฒ่าคาน
พ่อเฒ่าคาน อ๋อ
อายุเจ็ดสิบ
อายุเจ็ดสิบเลี้ยงหลานสามคน
สามคนเนี่ยหลานเพิ่นลูกสาวกับตาบอด
อ่ามีตู้มีตู้มันไปใช่จ้ะ
ก็ตาบอดอยู่เฮือนนั่นก็เลี้ยงหลาน
ในตู้น่ะตาบอด
เออ
ลูกสาวน่ะตาบอด
อ๋อ
ไล่ผัวก็ถามหลานนี่มันโตนไปวันสิบสองปีกายนี่ แล้วข่อยก็ไปหาเงินหาข้ามก็ไหลทางมาเลี้ยงหลานบาดสุดท้ายมันไปแต่ข้าหมดเจ็บไข้ได้พยาธิโควิด
ลูกสาวเจ้าบ่อันนี้นะ
เจ้าบ่ลูกเขย
ลูกเคย
ลูกเขยโตนไป
บัดนี้ลูกสาวเจ้าเด้
ลูกสาวก็ยังอยู่นั่นเด็กน้อยก็อยู่นั่นหลานน่ะ
อ๋อ
อยู่นั่น
ลูกสาวเจ้าน่ะตาบอด
เออเจ้า ก็ลูกเมียแม่น้อย
อ๋อ
นี่กี่มันพอเฒ่าเขามีสองสองเมียสามเมียเข้าใจบ่
เจ้าหั่นบ่
บอกคนเราเทิงนั่นพ่อเขานั่น
อืม
นั่นนะเราดูเมียปลาย
อืมอืมอืม
ของ พ่อเฒ่า
โดย
ในนั้นจำเป็นที่ขมังเขาต้องเลี้ยง เลี้ยงอะไรมันค่า ทิม
อืม
ขมังทิมคือบาบาโพดพระจีเลี้ยง กลางบ้านขอพระได้หลาน
โดยโดย
แค่ได้ร้อยหนึ่งสองร้อยแสนสองแสนก็ซื้อข้าวซื้อปลาหลานกินเจ็บไข้อีก
อืม
ขมังหมด เขาก็ไปแถด้วยก่อนแกนพื้นบางก่อนก็เย็นนี่นั่นน้ำเขาไหลเงินน่ะสามแสนสี่แสนซื้อข้าวหลานกินเขาฟัก
โดย
ฟักปีใหม่นี่เขาก็แล่นไปแล่นมา
อืม ประตูนี่คนทางไหนประตูนี่
โอ้เขาคนอยู่เหนือไปนั้นฟองสีดีพุ่น
คนไชยะพุ่นบ่
กายอีกฟองสีดีพุ่น
เพราะว่าฟังเสียงแล้วสำเนียง
เขานี่มาแตะกี้เขาอยู่ซิโนจะเข้าใจบ่
อืม
เมียเขาอยู่ซิโนตายแล้วค่อยมาน่ะน้อง
เพราะว่าฟังเสียงแล้วบ่แม่นคนทางนี้
แม่นอ้ายก็ว่าเอ้า
น้องใจพ่อเขา อยู่ฝนม่วงสิปูนนี่แล้วดูลานนั่นไหลโกตาอยู่แห่ซ้ายเขาบอกคำ
อ
แล้วเมียเสียแล้วน้องนุ่งเอามา
ื ม
มาได้อ้ายมาเบิ่งแต่เขาได้อ้ายพ่อก็เสียแล้ว มันจะอยู่เฮ็ดกินอยู่แห่ซ้ายเหรอพวกเขา
อยู่พงสาลีบ่เจ้าน่ะ
เจ้าเมืองไหม
แขวงผงสาลี
อ๋อ
เมืองไหมฟองสีดี
เมืองใหม่ผง
บ้านนาคำเมืองไหมฟองสีดีพุ่นติดแสดนอยู่
เมืองใหม่พงสาลี
เออน้ำน้ำงานนะซองพุ่นไก่เมืองขวาเขาอีก
ผงสาลีก็เป็นแขวงแล้วเนาะ
แข็งแข็งแข็งพงสาลีเนาะ
เออ แข่งฟองสีดีขึ้นกับเมืองไหม
เมืองใหม่ ขึ้นกับเมืองใหม่บ้านหยังนะ
บ้านนาคำ
บ้านนาคำ
เจ้า
บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าเป็นบ่
ในเมืองบ้านจักเทื่อใดนี่
ฮะเออ
อันนี้คือบ้านเกิดเมืองนอน
เจ้า
อ
นั่นื
ม
อยู่ชิโนนี่มีน้องชายแม่คนนึง อยู่เสียปูนี่น้องชายพ่อคนนึงเขามาที่ทหารที่กี่ มาที่สงครามที่กี่มาอยู่ปู่ย่าตานายก็อยู่หลวงพระบางหมด
อ๋อ
แล้วปู่ข่อยเสียที่ปีปั้นก็ได้หกสิบอยู่หลวงพระบางเพิ่นย่าข่อยกับหลานน้องชายพ่อข่อยสองคนเมื่ออยู่สินะ
อื
อยู่หงสาพุ่น
ม แต่แต่ ประตูบ่ได้เมือบ้านจักปีแล้วนี่
ก็มันสาวสามสิบปีแล้วบ่ได้เมื่อ
มีญาติ
คาเล็กน้อยนี่
ญาติพี่น้องอยู่พุ่นยังติดต่อกันได้อยู่บ่
ว่าบ่ติดต่อได้แล้วมันสาวสามสิบปีบ่ได้ติดต่อ
บ่ได้ฮู้ว่ายังหรือว่าบ่ยังเลย
เจ้าเจ้าเฮาก็อยู่ไกลนี่แล้วทุกท่านมาอยู่นี่ก็จะได้การรับสั่งเบียดตัดจีนของ
อืม
สวนดอกสวนยางมันตอกมันต้นนี่ก็อยู่
บ่ ประตูชื่อชื่อคานติ
ก็ เจ้าเจ้า
มีญาติพี่น้องชื่อว่าจั่งใดน่ะ
โอ้ญาติพี่น้องมันก็อยู่เหนือพุ่น
อืม
บุกิต
ยังบ่ได้มีแบบว่าติดต่อทางนั้นเลยซุมื้อนี้น่ะ
บ่บ่บ่ติดต่อได้เลย
โอ้สาวสามสิบปีเนาะ
ต่อบ่ยิงหากันติ
บ่เขาก็บ่มาเขาก็บ่ไปมันค่าเล็กน้อยก็ไปทางใดบ่ได้ค่าละลานน้อย
เว้าง่ายก็บ่ได้ฮู้ว่า
จักตายจังยัง
จักตายจักยัง
บ่ได้ยินเขาบอกว่าพ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว อ้าวเสียก็เฮ็ดให้เราอยู่ปีไปก็ข้ามมาก็ของคันเล็กน้อยมันใหญ่สิบ ปลายปีใครได้ห้าปีสามปีสี่ปีจะไปได้ได
อื มอืมอืมอืม
นี่เขามั่งหลานหลานเนี่ยผู้เฒ่าก็โอ้ไปจักมืดสีหลานเลย
โดยโดยโดย
อายุเปิ้นเฮาแล้วยัง รับจ้างทำงานแท้เด้อล่ะมื้อละสี่ห้าสิบมื้อละแสน
อืม
พอได้ซื้อข้าวหลานกิน
โดยโดย อื
ยืนมื้อละบ่ได้ก็ย่างก็เจ็บแข้งเจ็บขาอายุสามเฮาคันเฮาบ่สุขภาพบ่ดีแฮนไปบ่ได้เด้อ
ม โดยโดย
ค่อยเกิดปีปันก็ได้ห้าสิบห้าเดือนสิบสองปีปันก็ได้บ้านต่างๆของทัพเวียดนาม
อืม
เอ้า
สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า
แม่น
ปีพัน
ปีพัน
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ปีพันหนึ่ง
แปดสิบห้า
ปีหนึ่งพัน
บ่ปีพันเก้าร้อยห้าสิบห้า
หนึ่งพันกัน
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
เดือนสิบสอง
โดยโดยโดย
อายุเทวดาพระเจ้าหาได้อายุบ่เจ็บบ่เป็นยังว่ายืนมั่นยืนซั่นนี่
โดยโดย
บ่แม่น
เจ็ดสิบเจ็ดสิบป่าเลยเนาะ
เจ็ดสิบจับ
อ่า
ปีนี้
โดยโดย
เขายังว่าเทวดายังให้สุขภาพยังเอาบ่เป็นยังยังย่างได้ยังไปได้โดดล่างก็มันเอาไปหมดโดดจักรมันจับตนไปหมดถึงโดดถึงเงินคนมาแล้วไปเลยเอาถึงโดดไปพร้อมลูกก็สิเข้าเรียนก็บ่ได้บางหนึงมันก็เรียนมหนึ่งมสองแล้วบ่มีรถไปมาเรียนอยู่เมืองจันทน์นี่
อืมอืม
เฮ็ดได้ได
โดย
ไปพระไปถิ่นเลยมาตุ่มมาตัวไปเลย
ป้าสาวก็สิเดินทางก่อนเด้อตู้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะในก็สู้ๆเด้อ
ทางหามีหาเต่าแกแล้วมันนี่ร้านไปหัตนาตลอดปลอดภัยเทวดาพระเจ้าสวยเด้อ
โดย โดยโดยโดย
ทางหามีเป็นเจ้าเป็นนายมีชื่อมีเสียงหาบ้านเมืองนับถือแล้วเทวดาพระเจ้าก็มาช่วยคนยากคนจนก็ปกปักรักษาพระเจ้าได้
โดยโดย โดยโดย
อยู่ดีมีแห้งหมด
ไปเอาไปเลยเด้อฉันเด้อป้าไปเด้อเด้อโดยโดยโดย
ก็ให้อยู่ดีมีแห้งเจ็บอย่าได้ความคลายยายมี
โดย โดยโดย
ให้ตัวนี้ต่อไปให้มันไปทางใดให้ได้ทางนั้น
โดย
เก็บเงินเก็บคำให้อยู่ดีมีแห้ง
โอเคเนาะ
คุณลูกหลานเขาก็ยังจื้ออยู่
โดยโดยป้าเอาไปเลยเด้อโอเคมีแต่เฮ็ดแล้วเด้อฉันเด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวอ่ะโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ได้ซื้อผ้ากระจาดกับสังกะสีมาให้ทางไอ้บ่าวเนาะอ่าไอ้แซลมอนเนาะก็ถือว่าเดี๋ยวให้เพิ่นมุงแล้วบัดนี้บัดนี้มีแต่เพิ่นก็สิหาเก็บเวียกเก็บงานแล้วก็ตอนแลงค่ำคือเก่าน่ะเดินทางกลับบ้านเนาะเอาก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณนะทางพ่อบุญยงเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเนาะอ่าซื้อผ้ากระจาดสังกะสีมาให้อ้ายแซลมอนขอให้พ่อและครอบครัวจงอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเด้อเนาะอ่าทางพ่อให้มาสำไดก็ขอให้ไหลกับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะสิ่งสำคัญก็คือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อทางพ่ออ่าพร้อมด้วยครอบครัวเนาะแล้วก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอ่าสำหรับวันนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะบ๊ายบายไป